สวัสดีค่ะแฟนเพจวุฒิสภาและเพจ Senate Media Society สื่อดิจิทัลวุฒิสภาไทย รายการคนไทยหัวใจประชาธิปไตยวันนี้ค่ะ เราจะไปพูดคุยกับทางด้านของคุณศิริภัธร ศิริกุลพิทักษ์นะคะ ซึ่งเป็นที่ปรึกษาวิสาหกิจชุมชนล่องแพบ้านน้ำราบ อยู่ที่จังหวัดตรัง แล้วก็พื้นที่แห่งนี้เนี่ย นอกจากจะเป็นสถานที่เที่ยวแล้วเนี่ยนะคะก็ยังเป็นแหล่งในการที่จะอนุบาล เรียกว่าสัตว์น้ำทะเลด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อไม่นานมานี้ทางวุฒิสภาก็เพิ่งลงพื้นที่ไปดูความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่นี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะคุณศิริภัธรค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นอยากให้เล่าก่อนนะคะว่าที่ชุมชนล่องแพบ้านน้ำราบนะคะ ลักษณะของพื้นที่หรือว่าผู้คนในชุมชนนะคะ เดิมทีมีอาชีพอะไรยังไงบ้างค่ะ
ค่ะที่วิสาหกิจชุมชนนะคะ พื้นที่ของเราเนี่ยจะเป็นพื้นที่เป็นชุมชนริมชายฝั่งป่าชายเลนค่ะ
อืม
เนื้อที่ก็คือจะเป็นพื้นที่จะมีทั้งในส่วนที่เป็นบนบก อาชีพของพี่ๆก็คือจะเป็นทำสวนยางพารากับทำปาล์มน้ำมันค่ะ
อืม
ส่วนในพื้นที่บริเวณทางทะเลหรือในป่าชายเลนเนี่ยเราก็จะให้บริการ ท่องเที่ยวเชิง
อืม
อนุรักษ์ค่ะแล้วก็จะมีทำวิถีประมงค่ะ
ค่ะ อ๋อแต่ว่าดั้งเดิมนี้ก็คือคงทำเรื่องของประมงมาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีทำประมง
ค่ะแต่ มารวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนเมื่อปีไหนแล้วก็มารวมกลุ่มกันได้ยังไงอะคะ
การรวมกลุ่มเนี่ยค่ะเกิดขึ้นมาจากการที่ต้องการที่จะปกป้องพื้นที่ป่าชายเลนค่ะเนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีการทำสัมปทานค่ะพื้นที่ป่าชายเลน
อืม
แล้วก็เราได้ร่วมกันอนุรักษ์แบบนี้ค่ะ
อืมเมื่อปี
แล้วก็ฟื้นฟูป่าชายเลนขึ้นมาค่ะ
ประมาณ ประมาณปีไหนคะ
หลังช่วงสึนามิค่ะ
อ๋อตั้งแต่สึนามิเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าเราเห็นถึงความสำคัญของป่าชายเลนคือเนื่องจากบริเวณในพื้นที่อะค่ะในช่วงที่มีสึนามิเนี่ยเราได้รับผลกระทบจาก
อืม
สึนามิค่อนข้างน้อยเพราะเรามีป่าชายเลนอยู่ค่ะ
อืม อ๋อค่ะก็เป็นเรียกว่าเป็นแนวป้องกันได้ดังนั้นก็เห็นความสำคัญนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วหลังจากนั้นล่ะคะเราในการจัดตั้งตอนนั้นคุณศิริภัทรนี่ทำหน้าที่อะไรในกลุ่มอะคะตอนนั้น
ก็คือจะมีแบบส่วนใหญ่จะเป็นการแบบให้ข้อมูลในเรื่องของเชิงวิชาการแบบนี้ค่ะ
อืม อ๋อค่ะ
ตัวของพี่ๆเขาเนี่ยก็คือปกติเนี่ยเขาก็จะมีการรวมกลุ่มกันอยู่แล้ว
อืม
เพื่อที่จะทำวิถีประมงด้วยแล้วก็ฟื้นฟูป่าชายเลนด้วยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็คือคุยกันว่าทำยังไงให้ได้มีรายได้ในตรงส่วนนี้อะค่ะก็เลยได้
อ๋อ
ตัวของอุ้มเองเนี่ยก็คือเข้าไปช่วยในเรื่องของการจัดตั้งกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็หาข้อมูลทางวิชาการแบบ
อืม
ติดต่อจากมหาลัยอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาช่วย
อา ค่ะ ค่ะถามตอนนั้นคุณอุ้มนี่คือเป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มหมู่บ้านอยู่แล้วอะค่ะ
เป็นความบังเอิญค่ะตอนนั้นไปเรียนปโทค่ะแล้วก็เป็นพื้นที่วิจัยค่ะ
<chuckles> อ๋อ ค่ะ ค่ะอ๋อไปทำวิจัยในพื้นที่เลยอืม
แล้วก็ ค่ะมาทำวิจัยในพื้นที่ค่ะก็คือจะเป็นเรื่องของป่าชายเลนกับการฟื้นฟูดินอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็พอไปเก็บตัวอย่างดินแล้วก็เจอพี่ๆหลายๆครั้งประมาณนั้นค่ะ
อา ค่ะ แล้วตอนนั้นนี่คือไปก่อนที่จะเกิดสึนามิเลยหรือเปล่าคะหรือว่าหลังจาก
ไม่ค่ะหนูไปทีหลังแล้วค่ะ
หลังจากนั้นอ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะและในกระบวนการ
หนูเริ่มไปตอนประมาณปี59
อาค่ะและในกระบวนการทำกลุ่มอะคะมันมีความยุ่งยากอย่างไรไหมคะคุณอุ้มเล่ากระบวนการให้หน่อยค่ะเพราะว่า
อ่าค่ะ
คนก็เยอะเราจะต้องคุยกันต้องมีกระบวนการยังไงในการจัดทำตรงเนี้ยค่ะ
คือเริ่มต้นเลยก็คือจะเอาพี่ๆเนี่ยก็คือจะเป็นเฉพาะคนที่แบบเหมือนสนใจ
อา
หรือแบบ ตอนแรกยังไม่ได้จำนวนเยอะค่ะก็คือเริ่มกันจากคนที่แบบเห็นความสำคัญมากกว่าว่าเอ๊ะปกติเวลาที่แบบ
ค่ะ
ทุกวันนี้เนี่ยไปหาปูหาปลามันไปต้องไปไกลแบบเนี้ยค่ะ
อืมไปไกลขึ้นกว่าเดิม
ใช่ค่ะแล้วก็ ใช่ค่ะออกไปไกลแล้วก็แบบสภาพแวดล้อมมันแบบมันไม่เอื้อต่อการทำอาชีพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
หลังจากนั้นก็มีการรวมกลุ่มกันแล้วก็พยายามที่จะฟื้นฟู
ค่ะ
ป่าชายเลนแล้วก็มีการตั้งกติกากลุ่มค่ะ
อ๋อก็การฟื้นฟูนี่ทำยังไงกติกากลุ่มเล่าให้ฟังคร่าวๆได้ไหมคะ ว่าเราวางกันยังไงค่ะ
อ่าค่ะ เบื้องต้นจากที่พี่ที่นี่ต้องสืบเนื่องจากพี่กมลเนาะพี่ประธานเนี่ยแกก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็คือก่อนที่จะมีการ
อืม
เราจะไปดูว่าพื้นที่บริเวณตรงไหนที่ต้องปลูกเพิ่ม
อืม
หมายถึงปลูกเพิ่มหมายถึงปลูกป่าชายเลนนะคะเพิ่มที่ให้มันสมบูรณ์ขึ้นมาค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ดูบริเวณที่ตรงไหนที่
อ๋อ
เคยเหมือนกับเป็นการบอกเล่าว่าเมื่อก่อนเนี่ยบริเวณตรงนี้เนี่ยมันเคยมี
อา
ปลาเยอะ
ค่ะ
บริเวณตรงไหนที่จะเจอแบบเรียกว่าสัตว์น้ำวัยอ่อนแบบนี้ค่ะ
อา
ก็เริ่มมีการทำซังบ้านปลาเกิดขึ้น
ค่ะอืม
ก็คือเหมือนเป็นแบบทิ้งลงไปใน
อืม
เขาเรียกว่าทิ้งลงไปในส่วนของลำคลองแบบนี้ค่ะเพื่อว่าให้ได้มีลูกปลามาอาศัยอยู่ประมาณนั้น
อืมค่ะแล้วผลเนี่ยในการทำตั้งแต่ปี59ใช่ไหมคะตอนช่วงนั้น
อ่าพี่ๆเขาทำกันก่อนค่ะพี่ๆทำใช่ค่ะ
ทำก่อนอ๋อ ค่ะแล้วก็ทำอยู่นานไหมคะกว่าจะเห็นผลแล้วก็ป่ามันกลับมาสมบูรณ์
อ่า ก็คือน่าจะมีประมาณ5-6 ปีค่ะเริ่มเห็นผลชัดขึ้นใช่
โอ้ 5-6 ปีเลยอืมค่ะก็มันเรื่องอย่างงี้เรื่องธรรมชาติก็ต้องใช้ระยะเวลาอะนะคะ
ประมาณ ใช่ใช่ค่ะก็คืออาศัยความร่วมมือกันของพี่ๆแบบนี้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะตอนนั้นแล้วตอนแรกเนี่ยเริ่มไม่กี่คนแล้วปัจจุบันล่ะคะได้ขยายไปยังไงบ้างคะ
อ่า ปัจจุบันก็จำนวนเพิ่มขึ้นเป็นตอนนี้ในกลุ่มก็มีประมาณเกือบ200คนแล้วค่ะ
อืม โอ้200คนเลย
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะก็เป็นชาวบ้านในพื้นที่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็เป็นพี่ๆหมู่สี่แล้วก็แบบพี่ๆที่อยู่
อ๋อ อืม
ข้างเคียงเพิ่มเติมอะนะคะ
ค่ะแล้วกิจกรรมในพื้นที่อะค่ะเมื่อสักครู่บอกว่าก็เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวด้วย มีเราจัดกิจกรรมเนี่ยเราแบ่งบริหารงานกันยังไงคะในกลุ่มอะค่ะ
ค่ะ ค่ะก็พี่กมลเนี่ยพี่อู๊ดเนี่ยค่ะพี่แกก็จะดูว่าดูจากความถนัดมากกว่าค่ะว่าแบบเหมือนพี่ๆผู้ชายเนี่ยถนัด
อืม ค่ะ
ออกปูหาเรือหาปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นกลุ่มแบ่งออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มหาอาหารกับกลุ่มให้บริการขับเรือขับแพ
อืม อา
สำหรับพี่ๆผู้หญิงอะค่ะใครมีฝีมือด้านของการทำอาหารหรือว่าการแกะปูอะไรเงี้ยค่ะก็จะมาอยู่ในส่วนของเป็นผู้ให้บริการแล้วก็เป็นแม่ครัวแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
แบ่งตามความถนัด
คือ อะฮะ
ประมาณนั้นค่ะ
หลักๆเลยนี่คือไปที่นี่ต้องไปกินปูถูกไหมคะ
ค่ะมาที่นี่ต้องมากินปูม้าค่ะเพราะว่าเรามีปูม้าให้กินตลอดทั้งปี
อืม อืม
ส่วนแหล่งท่องเที่ยวอะค่ะเราก็มี5จุด
ค่ะ อา
ท่องเที่ยวค่ะจุดไฮไลท์ก็จะเป็นเขาจมป่าค่ะ
ค่ะ
เรามีเขาจมป่าเรามีเกาะหัวใจเกาะหัวใจนี่เป็น
เอาเขาจมป่านี่คือเด่นยังไงก่อนคะเล่าก่อน
ค่ะ เขาจมป่าเนี่ยก็คือมันเป็นภูเขาหินปูนค่ะซึ่งถ้าเรามองจากด้านนอกมาเนี่ยเราจะไม่เห็นตัวเขา
อา ค่ะ
เราต้องนั่งเรือนั่งแพออกไปแล้วก็ผ่านป่าโกงกางไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือฮึ
แล้วเราจึงจะเห็นเขา
ค่ะอันนี้นี่คือต้องไปแบบเป็นทริปล่องเรือใน5จุดนี่วันเดียวเลยไหมคะ
เขามันเป็น ค่ะ อ่าใช่ใช่ค่ะ
อา
ใช้เวลาวันเดียว
ค่ะพอไปถึงเขาแล้วมีกิจกรรมอะไรบ้างอะคะ
ค่ะ อ่าเขาเนี่ยเราจะต้องเดินเท้าขึ้นเขาจมป่านะคะระยะทางก็คือประมาณ500เมตรความสูงก็คือจะประมาณ85เมตรจากระดับน้ำทะเลค่ะ
อ๋อไม่ไกล อืม ค่ะ
เราก็เดินเท้าขึ้นไปมองเห็นเป็นวิวของ
อา
ป่าชายเลนกับลำน้ำค่ะคดเคี้ยวแล้วก็เห็นพื้นที่เกาะต่างๆในของจังหวัดตรังค่ะ
ค่ะ อืม อาค่ะจุดแรกไปชมวิวแล้ว
ใช่ค่ะ
จุดที่2ไปยังไงต่อคะ
ใช่ ต่อมานะคะก็คือเราเนี่ยจะไปเกาะหัวใจค่ะเกาะหัวใจตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นภาพมุมสูงนะคะแล้วก็จะเป็นจุดที่เราจะนิยมแบบ
อา
ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในบริเวณตรงนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
ใช่แล้วก็
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยก็ล่องเรือล่องแพต่อไปก็จะเป็นทะเลแหวกค่ะจุดไฮไลท์ของจุดนี้ก็คือมันจะเกิดเฉพาะช่วงเวลาน้ำลงค่ะ
อืม อืมค่ะ ดังนั้นก็ต้องกะไปทริปนี้ก็ต้องวางให้พอดี
ใช่ช่วงน้ำ ใช่ค่ะมาที่นี่ต้องดูน้ำขึ้นน้ำลงใช่ค่ะ
อา ค่ะไปทะเลแหวกแล้ว
แล้วก็เราก็จะมีค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมีอุโมงค์กงกลางค่ะ
อา
อุโมงค์กงกลางจุดนี้เนี่ยเรานั่งเรือแล้วก็ ลอดใต้ ป่าชายเลนไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ
อืม อาค่ะค่ะแล้วจุดสุดท้ายที่ไปชม
แล้วก็ จุดสุดท้ายก็คือจะเป็นถ้ำเขาตีนแรดค่ะ
อืมเป็นยังไงคะถ้ำนี้
จะเป็นถ้ำที่มีหินงอกหินย้อยเป็นรูปช้างค่ะ
อืมค่ะ
ใช่จุดนี้เราจะเข้าไปตอนน้ำขึ้น
อันนี้ก็ต้องเดินเข้าถ้ำไป อ๋อ
ไม่ค่ะเราจะนั่งในลำเรือนี้แหละค่ะ
อ๋อค่ะ
ลอด เหมือนกับเราจุดสุดท้ายเวลาที่เราไปอุโมงค์กงกลาง
ๆอา
เราจะชมวิวเข้าไปเรื่อยๆใช่ไหมคะแล้วเรือก็จะไปสุดที่ปากถ้ำ
ค่ะ อืม
เพื่อให้เราเห็น
ค่ะ
หินงอกหินย้อยค่ะ
ค่ะอันนี้ก็คือจบทริปแล้วแต่ว่ามีแบบเป็นโฮมสเตย์หรือว่าพักค้างแรมไหมคะของที่นี่
ใช่ค่ะ ยังไม่มีค่ะยังไม่มีให้บริการค่ะ
อ๋อ ค่ะก็จะมีแต่บริการอาหารทะเลถูกไหมคะ
ค่ะเป็นอาหารทะเลค่ะ
อืมอย่างช่วงที่ฤดูที่ไปท่องเที่ยวอะค่ะเหมาะในช่วงไหนยังไงคะที่จะไปที่นี่ค่ะ
จริงๆแล้วว่าที่เนี่ยค่ะมาท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะเหมือนเพราะว่ามันเป็นลำคลองมันจะไม่มีคลื่นลมใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
บรรยากาศมันจะต่างกันในเหมือนกับช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน
อา
ขึ้นเขาจะมีความลื่นมันจะเหมาะกับกลุ่มที่เน้นผจญภัยนิดนึงค่ะ
อ๋อค่ะ
วิวที่ได้ก็คือจะเป็นวิวหมอก เป็นหมอกอยู่บนยอด
อืม โอ้เพราะถ้า
ยอดของต้นโกงกางค่ะ
หน้าฝนนี่คือหมอกนี่เยอะกว่าหน้าหนาวอีกเนาะ
ใช่ ใช่คือที่นี่ที่ตรังไม่มีหน้าหนาวเลยก็มีแต่ฝนกับร้อนใช่ไหมใช่ค่ะ
อือฮึ <chuckles> มีแต่หน้าร้อนค่ะ ค่ะ
เดินขึ้นแล้วมันจะเป็นวิวหมอกอยู่เหนือ
อืม
ป่าชายเลนค่ะ
โอ้
ส่วนในอุโมงค์เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนฟุ้งๆเป็นหมอกฟุ้งๆอยู่เลยค่ะ
อา
นี่สำหรับในหน้าฝนแต่ถ้าเกิดในหน้าร้อนนะคะ
ค่ะ อืม
บรรยากาศก็คือด้านบนก็คือเรียกว่า เห็นความใสของน้ำแล้วก็เห็นยอดไม้ที่เป็นสีเขียวแล้วก็เห็นท้องฟ้าที่มันเป็นสีฟ้าเลยค่ะก็จะเป็นบรรยากาศสดใส
อืม ค่ะ อา
ฤดูร้อนเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ส่วน ในอุโมงค์ตรงกลางเวลาเราเข้าไปเราจะรู้สึกว่าเหมือนมันโปร่งอะค่ะ
อืม
จุดสองจุดนี้คือจะเห็นได้ชัด
ค่ะ
ประมาณนั้นค่ะ
อาค่ะแล้วในส่วนของกิจกรรมอื่นๆนอกจากนี้ล่ะคะมีผลิตภัณฑ์หรือว่าอะไรที่เสริมมาให้นักท่องเที่ยวบ้างอืม
เรามี นักท่องกิจกรรมของนักท่องเที่ยวอะค่ะก็คือเราจะมีฟื้นฟูปลูกป่าชายเลนหรือว่าปลูกหญ้าทะเลร่วมกันค่ะแล้วก็มีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำค่ะแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีแบบบางกลุ่มที่มาทำ
อืม อา ค่ะ อ๋อ
มาเวิร์กช็อปอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีให้ทำสบู่โคลนค่ะก็คือใช้สบู่
อ๋อ
จากในพื้นที่
ค่ะ
ใช่ค่ะประมาณนั้น
เป็นสบู่โคลนเหรอคะอือ
ใช่ค่ะเป็นสบู่โคลน
อ๋อทำไมโคลนที่นี่มันมีจุดเด่นยังไงเหรอคะ
คือ เขาเรียกว่าคือนี่จากข้อมูลที่เอาไปทดสอบมาอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันไม่พบสารเคมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืมเป็นคนบริสุทธิ์
ใช่ค่ะก็คือปลอดภัยใช่ค่ะ
อ๋อค่ะแล้วก็
แล้วก็มีสำหรับอาหารแปรรูปก็คือจะมีกะปิค่ะ
อา
กะปิแล้วก็จะปลาเค็มก็แล้วแต่ฤดูกาล
ค่ะ อืมแต่ว่าปูนี่มีแน่นะคะ
แล้วจะมี ค่ะปูมีแน่แล้วก็มีเครื่องแกงค่ะ
อือ ค่ะอ๋ออันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนะคะแล้วในเรื่องของการบริหารจัดการนี่เขาแบ่งกลุ่มเมื่อสักครู่ก็บอกไปแล้วว่าถ้าผู้ชายก็ไป
ค่ะ
เหมือนหาปลาหาปู พายเรือท่องเที่ยวถ้าแม่บ้านนี่ก็จะมาทำอาหาร
ค่ะ ค่ะ
รับคณะหนึ่งเนี่ยเยอะไหมคะในช่วงที่ผ่านมาคะ
ค่ะ อ่าแล้วคือเหมือนเรามีเหมือนเรือค่ะเรามีบริการแบบสองขนาด
อืม
ขนาด 6คนกับขนาด10คนค่ะอันนี้ก็คือ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
มีปริมาณเยอะค่ะส่วนแพเนี่ยเราจะมีสองลำลำหนึ่งก็รับได้35อีกลำหนึ่งรับได้40คนค่ะ
ค่ะ อืม อ๋อเรียกว่าคณะใหญ่ไปได้นะคะ
กาคณะใหญ่มาได้ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็ต้องดูช่วงเวลาเพื่อไม่ให้แบบ
แล้วก็ อืม
หนึ่งคือเรื่องระดับน้ำได้แล้วก็ความแออัดของในพื้นที่ด้วยค่ะ
อ๋อต้องดูเรื่องความสมดุลด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเราบริหารจัดการเรื่องของขยะอย่างหลายสถานที่บอกว่านักท่องเที่ยวไปเยอะเนี่ยก็สร้างเรื่องของขยะเรื่องของของเสียที่เพิ่มขึ้นในกลุ่มเรามีบริหารเรื่องนี้ยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ คือส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่เราเจอค่ะก็คือ
อืม
นักท่องเที่ยวไม่ได้นำขยะมาเพราะว่าเรามีบริการอาหารจากทางเราอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อา ค่ะ
ส่วนขวด เขาเรียกว่าขยะที่จะเกิดขึ้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกขวดน้ำค่ะที่เกิดขึ้นจากการที่นักท่องเที่ยวขึ้นเขาจมป่าแบบเนี้ยค่ะก็คือขยะทั้งหมดเราก็คือได้ลูกค้าทิ้งไว้
อืม ค่ะ
ในแพเลย
อ๋อ
คือเราจะมีเป็นถังขยะอะไรเงี้ยค่ะไว้ให้ส่วนในเรื่องของเปลือกของ เปลือกปูเปลือกหอยอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆก็จะเอาไปแบบใส่ใส่ใส่ใต้ต้นปาล์มอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ อ๋อเอาไปทำเกษตรได้อีกปรับปรุงดินได้ด้วย
ปรับปรุงดินแทน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะส่วนขยะประเภทอื่นไม่ค่อยเจอค่ะ
อืม ค่ะก็เรียกว่าไม่เหลือขยะทิ้งเอาไว้ในพื้นที่อะนะคะ
ค่ะ
ค่ะและในการทำงานตรงเนี้ยค่ะที่บอกว่ามีสมาชิกกว่า200คนปัจจุบันนี้เขามีรายได้จากการท่องเที่ยวเป็นหลักเลยไหมคะหรือว่าก็เป็นอาชีพอื่นที่มาเสริมอืม
อ่า มองเป็นอาชีพเสริมมากกว่าค่ะเพราะว่าอาชีพหลักในพื้นที่อาจจะเป็นทำสองประเภทคือเกษตร
อืม อืมค่ะ
ก็คือปลูกปาล์มกับปลูกยางเป็นหลักแล้วก็มีทำประมงค่ะ
อา ค่ะ
ส่วน ท่องเที่ยวเนี่ยค่ะเป็นอาชีพเสริม
อืม
เพราะส่วนใหญ่แล้วลูกค้าก็จะมีในช่วงเสาร์อาทิตย์หรือช่วงวันหยุดยาวอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วในช่องทางการสื่อสารล่ะคะทางกลุ่มเนี่ยใช้ออนไลน์หรือว่ายังไงที่จะสื่อถึงคน
อ่าค่ะก็คือเรามีสื่อออนไลน์ค่ะก็คือจะมีเพจใน
อืม
Facebook ค่ะ
ค่ะอา
ค่ะก็คือชื่อเพจบ้านน้ำราบจังหวัดตรังค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็จะมีช่องทางไลน์แบบนี้ค่ะแล้วก็เราก็จะมีพี่ๆผู้ประกอบการ
อืม
ที่เป็นบริษัททัวร์อย่างเงี้ยค่ะช่วยส่งลูกค้าให้ด้วยนี่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะก็เรียกว่าครบวงจรเลยนะคะเพราะว่าพื้นที่ทำดีแล้วแต่ว่าถ้าสื่อไม่ถึงนี่ก็ไม่มีคนเข้ามาแน่
<laughs> ก็ ค่ะ
ถามถึงงานวิจัยที่ไปทำได้ไหมคะว่า
อ่าค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังได้ไหมคะในพื้นที่อืม
อ๋อค่ะ อ๋อก็คืองานก็คือจะเป็นการปรับปรุงคุณภาพดินค่ะเพื่อที่จะดูว่าคือปกติแล้วดินที่เอามาดูอะค่ะก็คือจะเป็นดินในพื้นที่ของ
อืม ค่ะ
บ่อกุ้ง
อืม อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะเราก็มาปรับปรุงว่าทำยังไงให้คือเดิมก่อนจะเป็นบ่อกุ้งมันจะเป็นป่าชายเลนใช่ไหมคะแล้วเราก็ตัดพื้นที่ป่าชายเลนนั้นนะมาทำเป็นบ่อกุ้งหลังจากนั้นเนี่ยก็คือคุณภาพของดินเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปตามสภาพ
อืม อ๋อค่ะ อืม อืมค่ะ
ค่ะอันนี้ก็มาฟื้นฟูเพื่อที่จะให้มันกลับมาเป็นป่าชายเลนได้ค่ะ
อ๋อค่ะอันนี้ก็คือหนึ่งในกระบวนการที่ชาวชุมชนได้นำไปใช้ด้วยใช่ไหมคะอย่างงี้ค่ะ
อ่าค่ะก็มีเพราะว่ามีแบบตอนที่ปรับปรุงดินมีต้นกล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้พี่ๆ
อา
<laughs> ช่วย
ค่ะ
ค่ะประมาณนั้น
<chuckles> ค่ะถามถึงคุณอุ้มเองเนี่ยบอกว่าเมื่อสักครู่เนี่ยมาวิจัยแต่ว่าดั้งเดิมนี่เป็นคนในพื้นที่ไหมคะ
อ่าไม่ไม่ค่ะแต่หนูเป็นคนจังหวัดตรังบ้านอยู่ในเมือง
อา อ๋ออยู่ อ๋อบ้านอยู่ในเมืองแต่ว่าพอ
ใช่ค่ะแต่ว่านั้น
มาช่วยพี่ๆเขาตั้งแต่ตอนปี59จนถึงปัจจุบันเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ค่ะแล้วในการทำงานกับชาวบ้านน่ะค่ะคุณอุ้มมีหลักการในการทำงานยังไงบ้างคะที่ทำให้โครงการต่างๆเนี่ยมันประสบความสำเร็จได้อะค่ะ
อ่าอุ้มมองว่ามันเป็นเหมือนกับเอื้อกันมากกว่าค่ะคือส่วนไหนที่พี่ๆขาดอะไรเงี้ยแล้วอุ้มพอจะหาได้อย่างเงี้ยค่ะก็
อืม อืม ค่ะ
มาเติมเต็มส่วนไหนที่อุ้มไม่รู้อะไรเงี้ยค่ะพี่ๆเขาก็จะแนะนำจะสอนช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยค่ะจะเป็นอารมณ์เอื้อกันมากมากกว่าเงี้ยค่ะคือมองเหมือนเป็น
อา อืม อะฮะ ค่ะ
น้องๆของพี่เขาเป็นหลานพี่ๆเขาอีกทีหนึ่งแบบเนี้ยค่ะ
อืม <chuckles> ค่ะแล้วในการทำตรงนี้อะค่ะคุณอุ้มได้อะไรกลับไปบ้างคะเพราะว่ามาลงพื้นที่ก็ต้องมาช่วยเหลือทำงานวิจัยตรงนี้สิ่งที่ได้รับกลับไปอะค่ะคุณอุ้ม
สิ่งที่ได้รับกลับมาอย่างแรกเลย
อืม
มันภูมิใจมากครับเพราะตอนแรกอ่ะเราอยากมาแค่แบบ
อืม อืม
ทำให้เราเรียนจบใช่ไหมคะ
<chuckles> ค่ะอา
แต่กลายเป็นว่าที่แบบ อ่า คาดเรียกว่า สิ่งตอบแทนอ่ะมันมากกว่าแค่เราเรียนจบ
อืม อืม
เหมือนแรกๆอย่างเงี้ยค่ะแบบ
ค่ะ
อ่าน้องแบบเออเอาแกงส้มไปกินนะน้องเอาขนมครกไปกินนะแบบมีอะไรแบบเออแบบเอานี่ไปกินนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันจะเป็นความรู้สึกที่แบบเฮ้ยเราไม่ได้คุยกันถึงเรื่องของตัวเงินคือมีอะไรก็แบบให้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม้กระทั่งทุกวันนี้ก็จะมีแบบน้าบูลอะไรเงี้ยค่ะครั้งแรกที่ไปยังไงแกน้องนี่กินน้ำมะพร้าวก่อนนะทุกวันนี้ไปหรือแกเข้ามาในเมืองแกก็จะเอามะพร้าวมาฝากแบบเนี้ยค่ะมันจะเป็นความรู้สึก
อ๋อ อ๋อ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม อ๋อ ค่ะกลายเป็นเหมือนครอบครัวหนึ่งเลยนะคะครอบครัวใหญ่
แบบนั้นมากกว่า ใช่ใช่ค่ะประมาณนั้นใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วในสุดท้ายค่ะอยากจะให้เชิญชวนนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเนี่ย อยากจะไปเที่ยวหรือว่าเป็นคณะดูงานเนี่ยต้องติดต่อไปยังไงหรือว่าถ้าเป็นคณะอยากไปเที่ยวส่วนตัวอะค่ะต้อง ติดต่อยังไงบ้างคะคุณอุ้ม
ค่ะแต่ขอฝากช่องทางการติดต่อนะคะก็คือเป็นเพจบ้านน้ำราบจอจุดตรังค่ะหรือว่าโทรศัพท์เบอร์083ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
240 6335ค่ะก็คืออยากจะให้ติดต่อเข้ามาก่อนเพื่อที่จะได้แจ้งระดับน้ำขึ้นน้ำลงได้ค่ะ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยเรานัดหมายตามน้ำขึ้นน้ำลง
ค่ะ
แล้วก็เราจะได้เตรียมการดูแลให้พร้อมค่ะ
อา
พี่ๆในชุมชนพร้อมให้บริการค่ะยังไงก็ฝาก <laughs> คุณฟังด้วยค่ะ
ค่ะ ก็ทั้งเป็นคณะนะคะดูงานศึกษาดูงานกับ
ศึกษาดูงานได้
ไปเที่ยวก็ต้องโทรก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าทุกอย่างต้องดูน้ำขึ้นน้ำลงหมดเลยค่ะ
อืม <chuckles> ค่ะได้ค่ะแล้วในช่วงนี้ฝนตกเยอะไหมคะทาง
อ้าวช่วงนี้มีฝนค่ะก็
อืม
เริ่มเยอะแล้วค่ะ
อาแต่ว่าก็ยังไปเที่ยวได้อย่างที่บอกเนี่ยแล้วจะได้บรรยากาศไปดูหมอกอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะต้องขอบคุณมากเลยนะคะคุณอุ้มค่ะวันนี้ที่มาพูดคุยกับทางรายการแล้วก็ให้ข้อมูลดีๆค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ